ฝากทุกคนกดติดตามช่อง Ma Fang Si กันด้วยนะ Yaoi ทาสรัก จอมใจจักรพรรดิ สนมชาย ตอนที่ ยี่สิบสอง ดังนั้นเมื่อพบว่าคุณชายกลายเป็นทาสอยู่ที่กรมฝ่ายใต้ข้าจึงโศกเศร้าเป็นที่สุดเจ้ากะ นางจงใจละเว้นการกล่าวถึงว่าเขาเป็นบุตรชายของขุนนางกรมราชเลขาเรื่องที่คุณชายถูกจับขังเรื่องขุนนางกรมราชเลขาผู้เป็นบิดาให้การเกี่ยวกับพวกกบฏโดยไม่รู้สาเหตุกระทั่งข่าวว่าอีกฝ่ายทรมานจนสิ้นใจอยู่ในคุกนางล้วนได้ยินมาทั้งสิ้น ดังนั้นยามเห็นเขาอยู่ท่ามกลางเหล่าทาสของกรมฝ่ายใต้ นางจึงตระหนกตกใจเป็นอย่างยิ่งผู้ที่ได้ยินว่าสิ้นใจแล้วกลับมีชีวิตฟื้นคืนมาจะไม่ให้ตกใจก็คงเป็นไปไม่ได้ แม้ไม่อาจล่วงรู้ว่าเพราะเหตุใดชายสองคนนี้ถึงอยากรู้เกี่ยวกับอีกฝ่ายนักแต่นางคิดว่าหากใครบางคนต้องการปกปิดตัวตนของคุณชายตัวนางก็ไม่เห็นความจำเป็นจะต้องเปิดเผยมันเพราะไม่ปรารถนาจะให้เกิดเรื่องอันตรายต่อเขาอีก สายตาของบุรุษตรงหน้าจดจ้องสังเกตสีหน้าของนางราวกับพยายามเฟ้นหาข้อเท็จจริง มีเพียงเท่านั้นหรือขอรับ เจ้ากะมีเพียงเท่านี้ ข้าทราบแล้ว จากนั้นองครักษ์วังระยงก็แสดงความขอบคุณแก่นาง ก่อนจะออกจากบ้านหลังนั้นไปพร้อมกับสหายที่คอยเฝ้าสังเกตการอยู่ด้านนอกทว่าพวกเขาไม่ได้ตรงกลับไปรายงานตามนั้นแต่ออกตามหาอดีตสามีของสตรีผู้นี้แทน บุรุษที่หย่าร้างด้วยฝีมือของยูโซกังตอนนี้ทำงานเป็นคนงานอยู่ในหอมโยวอนไม่รู้ด้วยเหตุอันใดชายผู้สง่างามในเรื่องราวที่เพิ่งได้ฟังถึงมีสภาพขาเป๋เช่นนี้ทว่าเพียงมอบเหรียญทองคำจำนวนหนึ่งให้อีกฝ่ายพวกเขาก็ได้รับฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้วยูโซกังเป็นบุตรชายของขุนนางกรมราชลคูจินยูมชายอนาถพาลที่แย่งภรรยาของตนไปคนตรงหน้าพรั่งพรูความคับแค้นใจอยู่สักพักใหญ่หลังเหล่าองครักษ์วังรับเรื่องราวอย่างตั้งใจแล้วก็จัดการปลิดชีพอีกฝ่ายในกระท่อมกรกฎของมันเองทันที คนปากสว่างเห็นแก่เงินทองจะกลายเป็นปัญหาในภายหน้าได้ดังนั้นฝ่าบาทจึงได้รับสั่งว่าจงทำให้มันเปิดปากไม่ได้อีก เมื่อองครักษ์วังระยงทั้งสองสืบทราบตัวตนแท้จริงของโซกังได้แล้วถึงสามารถกลับวังหลวงไปรายงานต่อองค์จักรพรรดิได้ในยามดึกของวันที่สิบ ภายในห้องอักษรส่วนพระองค์ในตำหนักคอนระยุงพวกเขาเอ่ยรายงานต่อเกี่ยวกับเรื่องราวที่สืบทราบมาตามความจริง เมื่อฝ่าบาทได้ฟังว่ายูโซกังเป็นบุตรชายของขุนนางกรมราชลคูจินยูมก็พลันเกิดสีหน้างุนงงขึ้นชั่วขณะทว่าในพริบตาก็กลับคืนสู่ความเคร่งขรึมกล่าวชมเชยองค์รักทั้งสองคนแล้วรับสั่งให้ออกไปพักผ่อนได้ และทันทีที่พวกเขาออกไปสีหน้าประหลาดใจก็กลับเข้ามาเยือนพลางเคาะนิ้วลงกับโต๊ะ อย่างนี้เองสินะ เด็กในตอนนั้นมิน่าถึงรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยพบที่ไหนมาก่อนเช่นนี้ เสียงพึมพำเบาๆดังแผ่วภายในห้องอักษรเขามองแสงไฟในตะเกียงไหววูบรอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปากเมื่อหวนนึกย้อนไปเมื่อสิบปีก่อนในวันอากาศแจ่มใสขณะตนไปเยือนจวนของมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการ องค์รัชทายาทแม้เทียบกับวังหลวงแล้วที่ใดๆก็ล้วนนับว่าซ่อมซ่อทั้งสิ้น แต่ที่นี่ก็นับเป็นจวนหรูหราพอควรสำหรับเมืองหลวงแซยุงแห่งนี้หากทรงเดินเล่นในสวนสักหน่อยแล้วจัดการกับความคิดกระหม่อมก็คิดว่าไม่เลวนักพะยะค่ะ คงจะต้องเป็นเช่นนั้นขอบคุณท่านมหาเสนาบดีที่ช่วยชี้แนะ รัชทายาทยังจะฮอนมาเพื่อไถ่ถามเกี่ยวกับการคลังของอาณาจักรรวมถึงเรื่องการใช้จ่ายจากมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการ เพียงหนึ่งชั่วยามครึ่งก็ก้าวออกมาจากห้องทำงานของเจ้าบ้านซึ่งผนวกรวมกับห้องหนังสืออยู่ภายในเขาเหยียดกายคลายความเมื่อยล้าและหลังจากผ่อนคลายความตึงเครียดแล้วก็พบว่าสวนบริเวณนั้นงดงามอย่างยิ่งเนื่องจากภรรยาของมหาเสนาบดีชื่นชอบการปลูกดอกไม้เป็นอย่างมาก ดังนั้นพื้นที่ของสวนทั้งหมดจึงถูกสร้างเป็นไร่ดอกไม้ เขาขยับก้าวย่างอย่างเชื่องช้าพลางจัดการความคิดในหัวไปด้วยทว่าทันใดนั้นภาพเด็กน้อยผู้หนึ่งตรงมุมสวนก็ปรากฏขึ้นในคลองสายตาอีกฝ่ายนั่งอยู่บนพื้นดินแม้นอาภรณ์จะเปรอะเปื้อนก็หาใส่ใจไม่และกำลังเหม่อมองมวลดอกไม้ถึงไม่ได้เห็นใบหน้าชัดเจนทว่าจากท่าทางอย่างไรก็ดูเป็นเช่นนั้น จาฮอนขยับเข้าไปราวกับต้องมนบางสิ่งเข้าแต่เจ้าของเส้นผมปล่อยยาวสลวยสวมอาภรณ์สีฟ้าครามอาจจะไม่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวเพราะถึงเขาจะขยับเข้าใกล้แล้วอีกฝ่ายก็ไม่แม้แต่จะผินหน้ามามองไม่ขยับเขยื้อนสักคราจนพานให้รู้สึกใคร่รู้อย่างน่าประหลาด อะแฮม อา เสียงกระแอมไอของยังจาฮอนทำให้ร่างเล็กส่งเสียงอุทานออกมาเล็กน้อยก่อนจะหันหน้าในตาสีดำซุกซ่อนความเศร้าโศกมองมาด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์อยู่เล็กน้อย มีเรื่องอันใดหรือขอรับ ทั้งสีหน้าไม่สมเป็นเด็กทั้งน้ำเสียงไม่แหลมสูงไม่ทุ้มต่ำมันดังแว่วมาถึงโสตประสาทของจาฮอนเอกลักษณ์เฉพาะแฝงในน้ำเสียงนั้นทำเอาเขาหลงลืมคำพูดไปชั่วขณะจนต้องกระแอมออกมาในหนที่สองอย่างไม่สมควรกับวัยแล้วเอ่ยปากขึ้น ไม่รู้สึกว่าข้าเข้ามาใกล้เลยหรือ คุณชายท่านคงจะเป็นผู้ไร้เชาวปัญญาสินะขอรับ ว่าอย่างไรนะ จายอนท้วงถามด้วยน้ำเสียงคาดไม่ถึงแค่มองก็เห็นชัดแล้วว่าเป็นเพียงเด็กน้อยเยาว์วัยแต่กลับกล้าย้อนวาจาสั่งสอนตัวเขาซึ่งเห็นจะเป็นอื่นไปไม่ได้ร่างเล็กเบือนสายกลับไปทางดอกไม้พร้อมชี้แจงอย่างแผ่วเบา การก้าวเดินย่อมมีความสั่นไหวและการสั่นไหวก็ย่อมมีเสียงสะท้อนชัดเจน ดังนั้นข้าจะไม่รับรู้ได้อย่างไรกันเล่าที่ไม่ตอบรับก็ย่อมมีเหตุผลอยู่แล้วมิใช่หรือขอรับหากท่านกลับเมินเฉยต่อสิ่งนั้น อีกทั้งยังเอ่ยปากขึ้นมาเช่นนี้ย่อมนับว่าไร้เชาวปัญญาถูกต้องหรือไม่ การตอบโต้กลับมาแต่ละทีทำเอาเขาไร้ถ้อยคำจะกล่าวแย้ง ดังนั้นแทนที่จะตอบโต้กลับเลือกจะพินิจพิจารณารูปลักษณ์ของอีกฝ่ายแทน เพราะมันคือสิ่งที่ดึงดูดให้ตนขยับเข้ามาใกล้ ผิวพรรณขาวผ่องเสียจนสงสัยว่าเปล่งประกายด้วยตนเองได้หรือไม่เส้นผมดำขลับยาวทิ้งตัวสลวยหากเติบใหญ่เห็นจะกลายเป็นสตรีที่งดงามยิ่งนักทว่าวาจาก็ลับให้ความรู้สึกว่าคงจะได้อ่านตำรับตำรามามากทีเดียวยังจาฮอนกวาดสายตามองเด็กน้อยจนท่วนทั่วจากนั้นจึงเอ่ยปากถามอีกครา ปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่หรือ สิบสามขอรับ วาจาช่างเป็นผู้ใหญ่ไม่สมวัยเลยเชียว เช่นนั้นคุณชายเองแม้อายุมากแต่ยังคงไร้เชาวน์ปัญญาเช่นเดิม ข้าต้องการอยู่เพียงลำพังและข้าก็จับจองที่นี่อยู่ก่อนแล้ว ดังนั้นหากประสงค์จะชมดอกไม้เชิญท่านไปที่อื่นเถิดขอรับ ทุกถ้อยวาจาที่กล่าวออกมาราวกับดอกไม้งามที่มีหนามแหลมโผล่ทิ่มแทงจนเขาต้องหัวเราะออกมาเล็กน้อย ตัวเขาชิงชังสตรีที่เป็นดั่งดอกไม้งามซุกซ่อนพิษร้ายทว่าหากเป็นดอกไม้ที่มีหนามอย่างน้อยก็ยังสามารถระมัดระวังตัวได้ตั้งแต่แรกเริ่มดีกว่าดอกไม้ซุกซ่อนหนามแหลมคม อีกทั้งเด็กสาวผู้นี้ยังดึงดูดสายตาอย่างน่าประหลาดทันทีที่เขาเติบใหญ่ฎีกาเกี่ยวกับการคัดเลือกชายาก็ถูกส่งมาตลอด จนกระทั่งตอนนี้ก็เหล่าขุนนางก็ยังส่งมาอยู่เรื่อยๆชายาของรัชทายาท หากเป็นสตรีที่สามารถตอบโต้เขาได้ทุกถ้อยคำเช่นนี้ก็คงจะดีไม่น้อย ระหว่างปิดปากเงียบและเฝ้ามองผู้กล่าววาจาโน้มน้าวให้ตนออกไปจากที่นี่อยู่ครู่หนึ่งจาฮอนก็โพล่งถามขึ้นมากระทันหันหลังจากเกิดความคิดบางอย่าง ขออภัยที่รบกวนเจ้าแต่ข้ามีเรื่องสงสัยอยากขอไถ่ถามอีกสักข้อแล้วจะไม่รบกวนอีก เจ้าเป็นบุตรีของตระกูลใดกัน ซึ่งคำถามนั้นทำให้เสียงถอนหายใจหลุดออกมาจากอีกฝ่ายทันทีแน่ชัดว่ามันเจอความขุ่นข้องใจเด็กน้อยค่อยๆเบือนสายกลับมาจ้องยังจาฮอนช้าๆก่อนหน้านี้ปรากฏร่องรอยความไม่พอใจเพราะถูกขัดขวางการใช้ความคิดแต่ตอนนี้กลับแสดงออกว่าไม่สบอารมณ์อย่างไม่คิดปิดบังและเอ่ยปากตอบกลับ ดูจากตอนนี้คงเป็นคนตาบอดด้วยสินะขอรับ อะไรนะ คราแรกข้าอุตส่าห์ไม่ถือสา แต่เมื่อรู้ว่าข้าเป็นถึงผู้ใดแล้ว เจ้าก็ยังบังอาจ ข้าไม่รู้หรอกขอรับว่าท่านเป็นใครทว่าหากไม่สามารถแยกแยะกระทั่งว่าผู้ที่อยู่ตรงหน้าเป็นเพศใดได้เช่นนี้นอกจากจะเป็นคนตาบอดแล้วก็ไม่อาจคิดเป็นอื่นได้อีกมิใช่หรือขอรับ วาจาของเด็กน้อยทำให้เขารับมือไม่ถูกจริงๆจากนั้นร่างเล็กก็ผุดลุกขึ้นพลางปัดป่ายทั่วอาภรณ์ ก่อนจะโค้งคำนับให้เล็กน้อยแล้วผละจากไปเพียงแค่บังอาจหันหลังใส่รัชทายาทก่อนก็อาจต้องโทษโบยได้แล้วทว่ายังจาฮอนผู้ถือครองอำนาจนั้นกลับเพียงแค่เหม่อมองแผ่นหลังอีกฝ่าย แต่แทนที่จะไล่ตามเขากลับบอกกล่าวลักษณะของเด็กน้อยผู้นั้นแก่ท่านมหาเสบดีแล้วเอ่ยถามว่าเป็นผู้ใดกันกระทั่งได้ทราบว่าเป็นบุตรชายของขุนนางกรมราชลคูจินยูมผู้มีความสนิทสนมกับท่านมหาเสนาบดีจึงนำมาฝากให้ดูแลระยะหนึ่งด้วยภรรยาของยูจินมยองเพิ่งเสียชีวิตยามนี้จึงยังเป็นช่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์ เด็กผู้นั้นมีนามว่าอะไร ยูโซกังพะยะค่ะ ช่อง Ma Fang Si เวย Yaoi ทาสรัก จอมใจจักรพรรดิ สนมชาย ตอนที่ ยี่สิบสาม สรุปแล้ว เจ้าบังอาจขัดคำสั่งข้าด้วยเหตุผลใดกัน ความเงียบงันไหลวนชั่วขณะก่อนเปลือกตาของโซกังจะค่อยเปิดปรือขึ้นช้าๆดวงตาที่ยังคงเปี่ยมด้วยความเศร้าหมองกระพริบสองคราจึงถึงคราวริมฝีปากไร้สีเลือดขยับ แท่นบรรทมมันหนาวพะยะค่ะ หนาวงั้นหรือ พะยะค่ะแม้จะปูด้วยผ้าแพร อีกทั้งยังใส่เตาอุ่นไว้ด้านใต้ ทว่ามันกลับไร้ไออุ่นกระหม่อมจึงรู้สึกหนาวขึ้นมา น่าจะอุ่นกว่าที่เรือนทาสนั่นมิใช่หรอกหรือ แม้จะไม่ควรกล่าวยามอยู่ในอ้อมกอดของฝ่าบาทเช่นนี้แต่ถึงจะไม่ใช่จากความต้องการของกระหม่อม แต่ระหว่างใช้ชีวิตในเรือนทาสไม่มีวันใดที่ร่างกายนี้ไม่ถูกแตะต้องด้วยเหตุผลนั้นและสภาพร่างกายที่ไม่สู้ดีนักในยามนี้ที่นี่จึงเหน็บหนาวอย่างยิ่งพะยะค่ะ โซกังหลุบสายตาลงต่ำพร้อมขมวดคิ้วมุ่นอย่างเจ็บปวดเมื่อนึกถึงเรือนทาสหน่วยสามที่เคยใช้ชีวิตอยู่ก่อนหน้านี้ แต่ละวันเขาหลับไปพร้อมร่างกายที่ถูกทำให้ร้อนขึ้นอย่างไม่สนความยินยอมภายในที่แห่งนั้นแออัดคับแคบเสียจนรู้สึกถึงลมหายใจของผู้อื่นทว่าเมื่อได้อยู่ลำพังในที่กว้างขวางร่างกายจึงรู้สึกเหน็บหนาวไม่สิอาจจะเป็นเพราะหลังจากเสพสังวาสแล้วก็ไม่เคยได้หยุดพักเช่นนี้มาก่อนเลย จากผู้ตั้งใจปลดอาภรณ์ออกเอวเพื่อทำให้ตนไข้ขึ้นจนตายตายไปเสียหากกล่าววาจาเช่นนี้ก็คงจะน่าขันแต่ถึงอย่างไรเขาก็ยังมีชีวิตอยู่และแม้จะไม่อาจเต็มใจปรนนิบัติแต่อีกฝ่ายก็เป็นถึงองค์จักรพรรดิหาใช่ใครอื่นจึงกลายเป็นหน้าที่ที่ไม่อาจเลี่ยงด้วยสวรรค์ไม่คิดยอมให้ละทิ้งชีวิตอันไร้ค่าโซกังจึงคิดอยากดูแลร่างกาย ถึงแม้จะเป็นอาภรณ์ผืนบางทำจากผ้าไหมโปร่งก็ต้องสวมใส่ เมื่อได้เห็นใบหน้าขึ้นสีแดงอีกทั้งยังเอ่ยตอบติดติดขัดขัดในอกรู้สึกคล้ายมีบางสิ่งหล่นวูบจนเกิดเสียงตึกขึ้นจากที่ใดสักแห่งจาฮอนกระแอมออกมาพลางขยับกายขึ้นนั่ง คืออืมข้าไม่รู้ กระหม่อมเองก็ไม่มีโอกาสได้กราบทูลขอประทานอภัยพะยะค่ะฝ่าบาท ไม่สิข้าเออเราเข้าใจผิดไปเองขอโทษด้วย หามิได้พะยะค่ะ เช่นนั้นยายจึงสวมชั้นในด้วยเล่า คำถามใหม่ของอีกฝ่ายทำให้ใบหน้าของโซกังแดงจัดเสียจนไม่อาจเทียบได้กับก่อนหน้านี้ระหว่างเฝ้ามองใบหน้านั้นภายในอกก็พลันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งมากระทบหล่นวุบเช่นเดียวกับเมื่อครู่ร่างบางห่อไหลลู่ลงแทนคำตอบ ด้วยคาดว่าอีกฝ่ายอาจตอบว่ารู้สึกหนาวเช่นเดิม แต่เมื่อไม่ได้รับคำตอบก็กำลังจะเอ่ยตำหนิความไร้มารยาทที่เพิกเฉยต่อคำถามจากตนทว่าพอได้เห็นอาการห่อไหลคำเหล่านั้นมันก็สลายหายไปที่ใดไม่อาจรู้เสียงกระซิบว่าหนาวพะยะค่ะดังแว่ววนอยู่ในโสตประสาทของจาฮอนร่างกายจึงขยับไปก่อนความคิดเอนนอนลงข้างกายแล้วดึงโซกังเข้ามากอดก่อนจะคลุมผ้าขึ้นห่มให้จนถึงช่วงลำคอ ฝ่าบาท หนาวไม่ใช่หรือ อ้อมกอดของฝ่าบาทช่างอบอุ่นยิ่งนักแต่ถึงแม้จะอบอุ่นใจของตนกลับตื่นตระหนกนักด้วยไม่อาจเข้าใจจิตใจของพระองค์และไม่อาจรู้ว่าจะแปรเปลี่ยนอีกเมื่อใด ไม่รู้ด้วยเรื่องอันใดองค์จักรพรรดิถึงถูกใครบางคนไล่ตามและตนเพียงช่วยให้ที่หลบซ่อนแก่อีกฝ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโซกังคาดว่าเพื่อตอบแทนเกี่ยวกับเรื่องนั้นฝ่าบาทจึงช่วยชีวิตของตนที่เกือบจะตายด้วยพิษไข้ทว่าหลังจากนั้นก็ยังบังคับครอบครองร่างกายกันด้วยไม่เคยหลบซ่อนความละอายใจและความอัปยศจึงไม่ใช่ว่าอีกฝ่ายไม่รับรู้เพียงแต่ทรงไม่คิดใส่ใจและล่วงเกินตน ทั้งๆที่ถูกครอบครองด้วยการบังคับเช่นนั้นทว่าความต้องการกลับถาโถมกระทั่งเกิดความสุขสมเสียจนความคิดสับสนอย่างน่าประหลาดแม้แต่การทำความสะอาดหลังเสร็จกิจฝ่าบาทก็ยังทำให้ด้วยตัวพระองค์เอง ทรงทำด้วยความรู้สึกเช่นไรก็สุดจะรู้ทว่าสิ่งที่รู้ก็คืออีกฝ่ายปล่อยตนเอาไว้โดยไม่ให้ย่างเท้าออกจากตำหนักคอนระยุงแม้เพียงก้าวเดียวจนดึกดื่นก็ยังไม่เสด็จกลับปล่อยให้อยู่เพียงลำพังท่ามกลางบรรยากาศน่าหวาดหวั่นโดยมีเหล่าองครักษ์แปลกหน้าคอยเฝ้า กระทั่งตอนนี้ก็ด้วยเพราะฝ่าฝืนขัดรับสั่งจึงมอบความเจ็บปวดและคล้ายจะขืนใจด้วยความรุนแรงแต่ไม่นานก็กลับกลายเป็นอ่อนโยนทั้งยังมอบความสุขสมให้เสียจนแทบสิ้นสติ ช่อง Ma Fang Si เวยโยยทาสรัก จอมใจจักรพรรดิ สนมชาย ตอนที่ยี่สิบสี่ ไม่อาจเข้าใจองค์จักรพรรดิได้เลย ความนึกคิดของโซกังแสดงออกมาทางกาย ดังนั้นร่างกายที่ได้รับการอบกอดอย่างอ่อนโยนก็พลันเกร็งด้วยความหวั่นวิตกเมื่อสัมผัสถึงความเกรงตัวจาฮอนจึงเดาะลิ้นอย่างไม่สบอารมณ์ซึ่งเสียงนั่นก็ทำให้ไหล่ของโซกังยิ่งลู่ลงแต่พอเห็นว่าคนในอ้อมกอดเต็มไปด้วยความกังวลก็ไม่มีใจจะคิดตำหนิสุดท้ายจึงเลือกจะลูบแผ่นหลังบางช้าๆเพื่อปลอบโยนและกระซิบ อย่าหวั่นวิตกอันใดเลย ขอประทานอภัยพะยะค่ะฝ่าบาท แต่น้ำเสียงตอบรับไร้เรี่ยวแรงก็ทำให้หัวคิ้วขมวดมุ่นอยู่ดีคิดอยากตำหนิการกระทำของตนเมื่อหวนนึกถึงความรู้สึกก่อนหน้านี้หากเอ่ยถามดีๆเสียก็สิ้นเรื่องแล้วเหตุใดถึงต้องแสดงโทสะเช่นนั้นกันครุ่นคิดกับตนเองอยู่ชั่วครู่พลางลูบหลังไปเรื่อยๆกระทั่งความหวาดหวั่นของโซกังคลายลงจนหมดสิ้น สัมผัสอ่อนโยนและเนิบนาบทำให้ค่อยๆ คุ้นชินจึงคลายความหวั่นวิตกและเกือบจะเข้าสู่ห้วงนิทราทั้งๆที่ยังแอบอิงอยู่ในอ้อมกอดขององค์จักรพรรดิขณะเฝ้ามองท่าทางเช่นนั้นจาฮอนก็ยกยิ้มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวแต่ก็ไม่ได้หลงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชั้นในจึงเอ่ยกระซิบข้างหูคนสติเลือนรางกำลังจะหลับไหล แล้วยายเจ้าถึงสวมชั้นในเล่าเมื่อวานก็ยังสวมเพียงอาภรณ์เท่านั้น โซกังงึมงำด้วยน้ำเสียงงัวเงียเต็มทีก่อนจะปล่อยสติล่องลอยเจ้าตัวเองก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังพูดอะไรอยู่ฝ่าบาทพยายามฝืนกลั้นเสียงหัวเราะก่อนจะกระซิบถามข้างหูอีกครั้ง คิดอะไรอยู่หรือ ฝ่าบาทช่าง โซกังอาต้องพูดให้จบสิ หลังจากหลุดวาจาอ้อมแอมออกมาร่างบางก็พรูลมหายใจแล้วพลอยหลับไปทว่าสีหน้าของยังจาหอนพลันเครียดขึงอย่างเยือกเย็นราวกับการฝืนกลั้นเสียงหัวเราะก่อนหน้านี้เป็นเรื่องโกหกเสียใจด้วยเหตุผลที่ไม่อาจรู้สาเหตุมันเป็นความรู้สึกเหมือนถูกยูโซกังปฏิเสธมากเสียยิ่งกว่าก่อนหน้านี้มากกว่าสิบวันก่อนรุนแรงยิ่งกว่าคราใด บังอาจ ร่างสูงขบฟันแน่นขณะเปล่งเสียงแม้รู้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้มีเจตนากล่าววาจาเช่นนั้นทว่าตนก็ไม่อาจผ่อนคลายได้เลย จักรพรรดิไม่มีทางถูกปฏิเสธมันเป็นเรื่องที่ไม่มีทางเกิดขึ้น จักรพรรดิคือผู้สูงส่งที่สุดภายใต้แผ่นฟ้าผืนนี้ทุกชีวิตในอาณาจักรฮยอนวอนอยู่ใต้ฝ่าพระบาททุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นของพระองค์เป็นของผู้ดำรงอยู่ในฐานะจักรพรรดิแห่งอาณาจักรฮยอนวอนแน่นอนว่าจักรพรรดิทุกพระองค์ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นหมด จักรพรรดิองค์ก่อนเป็นผู้อ่อนแอและไร้สามารถไม่อาจแยกแยะได้ว่าผู้ใดคือขุนนางซื่อสัตย์หรือฉ้อฉลอีกทั้งยังหลงไหลในสตรีเป็นอย่างมากและไม่เคยล่วงรู้ด้วยว่าสตรีผู้นั้นรักตนอย่างแท้จริงหรือเพียงรักในตำแหน่งจักรพรรดิ ก่อนมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการจะเริ่มก่อกบฏจักรพรรดิองค์ก่อนก็เอาแต่คอยปลอบโยนกีโซอีที่สูญเสียบุตรคอยหลบอยู่ใต้กระโปรงของนางจนมหาเสนาบดีฝ่ายปกครองที่ได้รับมอบอำนาจเกือบทั้งหมดจากพระองค์ครอบครองอำนาจทางการเมืองกว่าครึ่งกลายเป็นผู้กุมอำนาจโดยสมบูรณ์ด้วยเพราะจักรพรรดิองค์ก่อนที่ไม่มีท่าทีคล้ายประชวรใดๆมหาเสนาบดีฝ่ายปกครองจึงยิ่งแสดงออกและทำท่าทางว่าตนเป็นจักรพรรดิเองกระทั่งมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการกับพรรคพวกถูกกำจัด ทว่าหลังจากนั้นเพียงหนึ่งปีจักรพรรดิองค์ก่อนก็เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันหากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นเช่นนี้มหาเสนาบดีฝ่ายปกครองผู้นั้นคงจะกระทำการอย่างระมัดระวังมากกว่านี้ และในวันที่รวบรวมเหล่ากบฏมหาเสนาบดีฝ่ายพลาธิการยังจาโฮพี่น้องเพียงคนเดียวที่เขาต้องต่อสู้ในราชบัลลังก์ก็ถูกใครบางคนวางยาพิษจนสิ้นด้วยเหตุนั้นรัชทายาทยังจาฮอนจึงก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งจักรพรรดิอย่างไม่มีผู้ใดคัดค้าน ทันทีที่เขาขึ้นครองราชย์ก็สร้างหน่วยองครักษ์วังระยงจากเหล่าทหารฝีมือดีโดยขึ้นตรงต่อองค์จักรพรรดิเท่านั้น ขณะอยู่ในตำแหน่งรัชทายาทจาฮอนก็ไม่ได้ใช้ชีวิตเรื่อยเปื่อยจึงสามารถรวบรวมเหล่าผู้ติดตามสร้างระบอบการรวมอำนาจที่แข็งแกร่งขึ้นได้ในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งปีชิงอำนาจส่วนใหญ่ของขุนนางตำแหน่งสูงสุดทั้งสามฝ่ายแล้วยังแต่งตั้งตำแหน่งใกล้เคียงกับตำแหน่งที่ปรึกษาพิเศษของเหล่าขุนนางอาวุโสอีก เพื่อแสดงให้เห็นอำนาจสูงสุดของจักรพรรดิจึงไม่ยอมปล่อยผู้ต่อต้านฝ่าฝืนคำสั่งของตนให้มีชีวิตอยู่ดี ทว่าทาสเพียงผู้หนึ่งกลับต่อต้านได้ถึงกระนั้นก็ไม่เคยคิดจะพรากชีวิตโซกังได้แต่กลายเป็นคนบ้า อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนเล่นกระดานหกเช่นนี้ อุ่นจัง จาฮอนชะงักการเคลื่อนไหวในทันใดเมื่อโซกังเบียดแนบหน้าผากเข้ากับแผนนอกเปล่าเปลือยของตนพลางพึมพำด้วยน้ำเสียงเหนื่อยอ่อนน้ำเสียงนั้นช่างหวานละมุนยิ่งจนในใจที่กำลังจะปะตุสงบลงในคราเดียว วันต่อมาก็มีการจัดพิธีอภิเษกอย่างไม่เป็นทางการระหว่างองค์จักรพรรดิกับยูโซกังขึ้นหรือที่เรียกกันว่าพิธีแต่งตั้งตำแหน่งเมื่อครั้นรับพระสนมอื่นเข้ามาฝ่าบาทผู้รั้งฐานะพระสวามีไม่เคยเข้าร่วมพิธีเลย แต่ในครั้งนี้พระองค์ทรงเข้าร่วมอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนทั้งยังแต่งตั้งตำแหน่งด้วยพระองค์เองอีก ทรงมอบตำแหน่งสนมขั้นโซอีแก่ยูโซกังและมอบตำหนักฮงฮวาตำหนักที่อยู่ใกล้ตำหนักคอนระยุงที่สุดให้เป็นที่พำนัก ความจริงแล้วการมอบตำแหน่งให้โซกังไม่ใช่เรื่องง่ายกว่าจะฝ่าฟันเสียงคัดค้านจนสำเร็จก็ใช้เวลาไปไม่น้อยและด้วยเหตุนี้ส่งผลให้กลายเป็นศัตรูกับเหล่าขุนนางหลายคอนอโดยเฉพาะมหาเสนาบดีฝ่ายปกครองผู้ปกครองกลุ่มเชกลุ่มอื่นตนไม่อาจรู้แต่กับกลุ่มเชมันเป็นที่แน่ชัดอย่างยิ่งหากไม่ใช่เพราะสถานะทาสธรรมดาก็อาจจะมีสาเหตุอื่นอยู่ แต่มีเพียงแค่ขุนนางของกลุ่มเชเท่านั้นที่แสดงตนคัดค้านอย่างถึงที่สุดแน่นอนว่าพวกเขามีข้ออ้างกล่าวว่าหากคำนึงถึงเรื่องทายาทการรับสนมชายเข้ามาแต่ไม่ยอมร่วมหอกับเหล่าพระสนมหญิงนับเป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นจึงส่งฎีกามาร้องขออย่างมากมาย แน่นอนว่าจาฮอนคาดการไว้ว่าจะต้องเป็นเช่นนั้นอยู่แล้วและเมื่อผู้คนเหล่านั้นทำตามสิ่งที่ตนคาดการไม่ผิดเพี้ยนเขาก็วาดยิ้มมีนัยยะขึ้นทันที อันที่จริงการมอบตำแหน่งให้โซกังและการมอบตำหนักไม่จำเป็นต้องผ่านฝ่ายใน แม้สถานะเดิมที่เพิ่งสืบทราบจะไม่ได้สูงส่งถึงเพียงนั้นแต่สถานะก่อนกลายเป็นคนของตนโซกังก็คือทาสหลวงทะเบียนทาสก็ยังไม่สมบูรณ์จนน่าใส่ใจแต่อย่างไรก็ตามทะเบียนประทับตราขุนนางเจ้ากรมฝ่ายใต้ก็อยู่ในมือตนแล้ว ดังนั้นอีกฝ่ายจึงถือเป็นสมบัติอย่างหนึ่งแน่นอนว่าถึงแม้จะไม่มีทะเบียนนั้นอย่างไรเขาก็คือจักรพรรดิ ดังนั้นแม้จะไม่ได้มอบตำแหน่งให้เจ้าตัวก็ไม่มีอำนาจจะปฏิเสธอยู่ดีความรู้สึกจะเป็นอย่างไรก็ช่างเป้าหมายหนึ่งเดียวคือเพียงครอบครองร่างกายเท่านั้น แต่จาฮอนกลับฝ่าการคัดค้านมากมายของเหล่าขุนนาง เพื่อแต่งตั้งตำแหน่งสนมขั้นโซอีแก่ยูโซกังเพียงเท่านั้นไม่พอยังถึงกับให้เข้าไปพำนักในตำหนักฮังวาสนมผู้ใดได้อาศัยในตำหนักนั้นล้วนนับว่ามีความพิเศษอย่างยิ่ง เนื่องจากอุทยานด้านหลังตำหนักคอนระยุงเป็นสถานที่ที่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่อาจเข้าไปได้หากมิใช่การเดินเล่นพร้อมองค์จักรพรรดิเพราะพื้นที่ตรงนั้นมีเพียงฝ่าบาทผู้เดียวที่สามารถผ่านได้เมื่อเดินไปตามทางเดินที่ทำจากหินสลักของอุทยานไปเรื่อยๆก็จะปรากฏประตูบานหนึ่งและมันคือประตูหลังของตำหนักฮงฮวานั่นเอง ตำหนักฮงฮวาเชื่อมติดกับตำหนักคอนระยุง เป็นสถานที่ที่องค์จักรพรรดิสามารถเสด็จไปพักผ่อนหรืออ่านตำราตำหนักฮงฮวาคือสถานที่เช่นนั้น ดังนั้นตั้งแต่อดีตผู้ที่สามารถเข้ามาพำนักในตำหนักฮงวาจะต้องเป็นสนมผู้ใกล้ชิดกับฝ่าบาทที่สุดทว่าด้วยขึ้นชื่อว่าบุรุษหรือไม่ก็ด้วยความพิเศษในการยืนอยู่จุดสูงสุดของอำนาจบรรดาจักรพรรดิตั้งแต่อดีตกาลจึงไม่ได้มีการวางตัวสตรีหรือบุรุษเพียงหนึ่งเดียวใกล้ชิดไม่เคยแสดงความรักใคร่ต่อใครเป็นพิเศษดังนั้นก็เลยไม่เคยมีการยกตำหนักฮงฮวาให้เป็นที่พำนักของผู้ใดมาก่อน หากอนุญาตให้สนมได้เข้าพำนักในตำหนักฮงฮวาเพียงไม่กี่เดือนก็เปรียบเสมือนการประทานผ้าแพรหรือแหวนหยกคู่แล้ว ทว่าจักรพรรดิยังจาฮอนกลับประทานตำหนักฮงฮวาให้เป็นตำหนักของสนมยูโซอีตั้งแต่แรกเริ่มเพียงเท่านั้นน่าหรือมิใช่เช่นนั้นหรอกยังได้ประทานนามว่าโซฮาและทรงเขียนนามนั้นลงบนกระดาษซอนจีด้วยพระหัตถ์ก่อนจะนำไปแขวนในตำหนักฮงฮวาด้วยพระองค์เองอีกไหนจะทรงเข้าร่วมพิธีแต่งตั้งตำแหน่งไหนจะประทานตำแหน่งและมอบจุมพิตฝ่าบาททำทุกอย่างด้วยตนเองทั้งสิ้นจนทำเอาดวงตาของผู้คนทั้งหลายเบิกกว้างขึ้น อย่างไรก็ตามเวลานี้ยูโซกังก็กลายเป็นสนมยูโซอีและมันก็ผ่านมาได้สัปดาห์หนึ่งแล้วหลังร่างบางได้รับพระราชทานให้พำนักอยู่ที่ตำหนักฮงฮวาทว่าความเดือดเนื้อร้อนใจของเหล่าขุนนางยังไม่มีทีท่าว่าจะลดลง